นี่จ้าต้มจับฉ่ายแม่ต่ายเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรียกลูกมากินแล้ววันนี้ทำจับฉ่ายกับ ผัดกะหล่ำปลีหมูกรอบนะคะวันนี้กับข้าวสองอย่างเน้นผักเน้นผัก ช่วงนี้เน้นผักหน่อย ค่ะมาทานด้วยกันค่ะครัวแล้วแต่แม่จ้า สวัสดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า จับฉ่ายแม่ต่ายจ้า พร้อมทาน มาทานด้วยกันนะคะครัวแล้วแต่แม่จ้า สวัสดีค่ะครัวแล้วแต่แม่จ้ะ วันนี้ต้มจับฉ่ายใส่ซี่โครงไก่ค่ะ โอ้ยเอาอันนี้ขึ้นก่อน ไม่เห็น ตอนนี้รวนไก่กับสามเกลอแล้วนะคะสามเกลอก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ รวนมันจะได้หอมๆ เดี๋ยวรวนสุกแล้วเดี๋ยวจะเริ่มเอาผักลงไปผัดรวมกันแล้วนะคะ จับฉ่ายแม่ต่ายเดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะคะ ค่ะเปลี่ยนภาชนะแล้วนะคะเมื่อกี้กระทะเล็กไปหน่อยใส่หม้อละ เดี๋ยวจะเริ่มทยอยเอาผักลงแล้วค่ะ แม่ต่ายก็เอาผักที่ไม่สุกยากๆลงไปก่อนนะคะเอาหัวไชเท้าลงไปก่อนเพราะมันสุกยาก ลูกเยอะค่ะไปต้มเยอะ ต้มทีหม้อใหญ่ๆเลยกินอิ่มๆไปเลยค่ะ ใส่คะน้า ใส่กะหล่ำมีอะไรก็ใส่ใส่มันลงไปค่ะ อยากกินผักอะไรก็ใส่ลงไปลูกบ้านนี้กินผักเก่งทุกคนค่ะ บอสวลีก็กินผักเก่งใส่เข้าไปเยอะๆประหยัดค่ะ เราไม่เน้นเนื้อไก่เราเน้นผัก <laughs> อันนี้ใส่กวางตุ้งโอ้ยเยอะมาก เดี๋ยวพอต้มออกมาเหลืออยู่นิดนึง อืมเริ่มสุกแล้วค่ะแต่ยังไม่เปื่อย จับฉ่ายต้องไว้หลายๆวันเนาะถึงจะอร่อยนี่ก็เริ่มสุกแล้วล่ะค่ะ
ก็โตไม่เป็นเหรอ ครั้งก่อนฉันก็ถูก
ครั้งก่อนคุณอาสาช่วย